ทีนี้ไม่พูดไม่ได้หรอกคือประเด็นที่ร้อนขึ้นมาคือหนีห่าว
ครับ
ไอ้คลิปที่นักท่องเที่ยว
ครับ
คุณได้ยินคำนี้เป็นยังไง
ผมคิดว่า เอาง่ายๆนะครับคนไทยทุกคนที่เคยไปต่างประเทศ แล้วเจอฝรั่งแว่วๆอ่ะหนีห่าวคุณรู้แหละว่ามันรู้สึกยังไงฮะคนเอเชียทุกคนรู้ว่ามันรู้สึกยังไงฮะผมไม่ต้องมาอธิบายตัวเองเยอะเพราะว่า
คุณเนื่องจากคุณไปเรียนต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ แล้วผมรู้ว่าตอนเขามาประเทศไทยอ่ะ เขาเห็นว่าประเทศไทย มัก ทำอะไรก็ได้สบายๆครับ เลยผมรู้สึกว่า เขากล้ามาทำที่นี่แต่เขาไม่กล้าทำที่อื่น
คุณปี๊ดเลยใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับทำให้เป็นตัวอย่างเลยครับ
ดูคลิปทางนี้สักนิดหนึ่งไม่ยาวฮะ
He said to me, like, the last time we came, 你好.
Yeah, I know about it.
But I might take this chance to also remind you to be a bit more respectful. Don't be racist.
I'm not. I'm not. I racist.
Right.
Don't say that I'm a
I heard you say 你好, okay? We're not Chinese, we're Thai.
Okay.
So try that again, and I will have you deported.
Really?
Yes.
I'm sorry, what?
You said 你好.
Sorry?
You said 你好.
你好?
Yes, this is not how you say hello in Thai. Because your attitude and disrespect towards me as a national park ranger, today is ended. So after this, you're gonna have to go back.
No, you don't. You
We don't know the word. Oh, no, no. You couldn't say that. I heard you say 你好, okay? We're not Chinese.
นี่
ครับ
คุณบอกการเที่ยวของคุณวันนี้จบแล้ว
ใช่ครับ
เพราะคุณพูดเขาว่าหนีห่าวกับผม
ใช่ครับคุณจะมาเที่ยวไทย มาคุยกับเจ้าหน้าที่ไทยแต่ดูถูกเจ้าหน้าที่ไทย ไม่ได้ครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของคนไทยที่คุณต้องให้เกียรติคนไทยตอนคุณมาเที่ยวประเทศไทย คนไทยกับประเทศไทยกับทรัพยากรประเทศไทยมันไม่ได้ห่างกันเราก็อยู่ในวงจรเดียวกันเราเป็นมันเป็นบ้านของเราครับ ผมไม่สามารถปล่อยให้คนมาไม่เคารพเราก็แบบ ทำนิสัยแบบนี้ให้กับประเทศเราได้ครับมันไม่ได้ยิ่งตอนนี้นะครับ เหมือนที่สหรัฐมันมีกระแสของทรัมป์กับความนิยมความเป็นคนขาวอ่ะ มันทำให้เรื่องเหยียดผิวมันเป็นประเด็นที่มัน เกิดขึ้นทั่วโลกมากขึ้น เลยผมรู้สึกว่าวันนั้นน่ะ ผมจะทำให้เขาเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่าคนไทยคนเอเชียไม่ใช่คนที่จะยอมรับอำนาจเอาเปรียบแบบนี้ครับ
เขาบอกเขาไม่รู้
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า gaslight ครับ นิสัยแบบนี้คือแบบทำผิดแล้วรู้ว่าคุณทำให้คนอื่นรู้สึกยังไงแต่โยนปัญหา ไปตรงที่แบบคุณไม่สมควรรู้สึกแบบนั้น
อืม
แม้ว่าคุณเป็นคนที่ทำผิด คือตอนคุณ ถ้าเกิดเราเดินทางกลับมาประเทศไทย สิ่งแรกที่เราได้ยินตอนเราเดินลงจากเครื่องคือ สวัสดีค่ะ
ใช่
มันฟังเหมือนหนีห่าวตรงไหนครับมันไม่เหมือนหนีห่าวเลยอะครับคุณรู้แล้วตั้งแต่ การเหยียบครั้งแรกในประเทศไทยว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับ 7-Eleven สวัสดีค่ะ It's not หนีห่าวฮะ at all <laughs> เจตนาครับ
คือเจตนา คุณลงโทษเขาแรงไปไหม
ไม่ครับเพราะจริงๆมันอยู่ในกฎอุทยานว่าถ้าเกิด มีใครประพฤติตัวไม่เป็นเกียรติหรือแบบทำตัวแบบไม่ดีกับเจ้าหน้าที่อ่ะไม่ฟั
ไม่ให้เกียรติไม่เชื่อฟังคำสั่งเจ้าหน้าที่
ง กลับบ้านได้ครับ ผมไม่เคยล้ำเส้นอำนาจอะไรเลยทุกอย่างอ่ะมันเขียนขาวดำอยู่แล้วอ่ะผมคิดว่าบรรพบุรุษพวกเราอ่ะเขียนกฎพวกนี้อยู่แล้วแต่แค่ไม่มีใครไปใช้ แบบผมทำทุกอย่างถูกต้องเพราะผมเป็นคนที่ชอบ perfectionist อะครับ
ไม่ได้เอาแต่ใจ
ไม่ครับ
วันนั้นโกรธจริง
คุณแค่ ทุกคนทำตามสิ่งที่ผมทำได้แต่คุณแค่เลือกที่จะไม่ใช้กฎที่มันอยู่มีอยู่แล้วอะ
อืม อืมอืมอืม
เราไม่ต้องเปลี่ยนระบบอะไรเลยระบบมันดีอยู่แล้วคุณแค่ไม่ใช้มันครับ
อืม อืม เพราะฉะนั้นวันนั้นตั้งใจเลย
ตั้งใจส่งเขากลับบ้านไม่ได้
โกร ธเลยแล้วก็บอกกลับบ้าน
<laughs> ครับ
อ่า
แล้วถ้าเกิดมันเกิดแล้วถ้าเกิดเจออีกผมก็จะทำแบบเดิมอีกครับ
อ่า อืมอืมอืม
อาจจะทำด้วยความแบบ มากกว่าเดิมอีกครับ
ฮะ
<laughs> อาจจะทำด้วยความแบบ
คือวันนั้นยังควบคุมอารมณ์แล้วนะ
ไม่ผมรู้สึกว่าแบบผมยังมีหลายอย่างที่อยากพูดให้เขาฟังมากกว่านั้นด้วยซ้ำครับ
อาจจะพูดอะไร ไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ได้พูดต่อหน้าเขา
ผมคง
เราอยากจะพูดอะไร
พูดบนทีวีไม่ได้เหรอครับ
จริงเหรอ มันร้ายแรงขนาดนั้นเหรอ
<laughs> คือคุณต้องมีหน้าจริงๆนะครับที่จะมาประเทศไทยแล้วก็ทำตัวแบบนั้นน่ะ เขาต้องซื้อตั๋วบินมาไกลจากประเทศของเขา
อืม
ใช้ตังค์ใช้อะไรแล้วคุณยังมาคิดว่าประเทศไทยคือประเทศจีน
อืม
ไม่ครับ
มันมีหลายแง่มุม อดีตสสภูเก็ตพลังประชารัฐคนหนึ่งคุณรู้จักไหมคุณสุธา
ครับ ไม่รู้จักเลยครับ
เขาบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของทรายสก๊อตชาวบ้านอึดอัดเรื่องการใช้อำนาจ
อืม
และเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเองก็อึดอัดด้วย แต่เกรงปกระทบต่อการทำหน้าที่เพราะเป็นที่ปรึกษาอธิบดีก็เลยต้องโอนอนผ่อนตาม การเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาเข้าไปอุทยานต้องรายงานรับอนุญาตจากหัวหน้าอุทยาน แต่ดูเหมือนจะไม่ผ่านกระบวนการนี้ ความตั้งใจของทรายสก๊อตการรู้รักคนชื่นชม แต่การสร้างคอนเทนต์ให้ร้ายคนอื่นทำให้คนอื่นเสียหายในทางธุรกิจ ถ้าผิดก็เดินคดีแต่ไม่ไปใช่ไปสร้างคอนเทนต์ และทำให้เกิดความไม่พึงพอใจเช่นการไปเหยียดกระโชกโคกฮาก ทราย สก๊อตไม่มีอำนาจในการจับกุม
ต้องเอาเจ้าหน้าที่ไปร่วมในการดำเนินการ
การที่มาบอกว่าต่างชาติมาเหยียดคนไทยว่าหนีห่าว เวลาคุณไปเหยียดชาวบ้านที่ไม่จบป .4 คุณก็เหยียดเขาอันนี้เขากล่าวหาคุณ มีไหม
ผมคิดว่ามันแปลกนะฮะที่สสเขาพูดว่าผมสร้างคอนเทนต์เพราะการที่เขาไม่รู้จักผมแล้วเขาออกมาพูดแบบนี้มันไม่ใช่การสร้างคอนเทนต์สำหรับเขาอะครับ
เขาอาจจะไปฟังชาวบ้านมาไหมอดีตสสเคยได้แล้วสอบตก
ผมไม่รู้ เขาสอบตกอะฮะ
เอาก็ไปอดีตก็บอกว่าสอบตกไง
แล้วเรามาฟังความคิดเห็นของเขาทำไมอะฮะ ผมไม่รู้จักเขา เขาพยายามจะหาเสียงจากเรื่องนี้ก็ตามสบายเขาอะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดผมเป็นสสผมจะเป็นห่วงเรื่องของการตรวจสอบทุจริตของเขาของคนที่ทำเรื่องการเมืองมากกว่าแต่ผมไม่ใช่เป็นบุคคลการเมืองครับผมทำเรื่องอนุรักษ์ผมไม่อยู่ฝ่ายใครครับ
เอาเพราะฉะนั้นคุณจะมาพูดอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมคุณต้องไปฟังเขาใช่ไหม
ใช่ครับก็พี่บอกเองว่าเขาสอบตกอะฮะ
เขาเป็นอดีตสสก็แปลว่าปัจจุบันเขาต้องสอบตกถูกไหม
อ๋อก็ good for you.